สวัสดีค่ะ มาพบกับมินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมารีวิว Good Skin Gluta ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Gluta 30 Day Plus นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามินไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆนะคะ รีวิวนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ปกติเราจะเห็นกลูตาไทโอนแบบเป็นเม็ดใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นแบบผงค่ะ ดูจากกระปุกแล้วนะคะ มีเป็นภาษาเกาหลีด้วย ด้านหลังก็จะเป็นภาษาเกาหลีค่ะ อ่านไม่ค่อยออกแต่ว่าคิดว่าน่าจะพูดถึงประโยชน์ของกลูต้าคร่าวๆนะคะ ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัท Good Skin 978 ที่กรุงเทพค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนผสมต่อ 1 ช้อนนะคะ ก็จะมี L-glutathione นะคะ 250 มิลลิกรัม มีวิตามินซี 60 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็เป็นวิตามินซีแบบ ascorbic acid นะคะ มีสารควบคุมความเป็นกรดและสารให้ความหวานด้วยค่ะ เรามาดูตัวผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะ ตอนที่มีสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นกระปุกสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนจะเป็นฝาซีลพลาสติกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งแกะออกมาแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ช้อนเล็กๆนะคะ ไว้ให้เราตักวันละช้อนทานค่ะ ด้านในกลูต้านะคะก็จะเป็นรูปแบบผงสีขาวนะคะ เขามีซองกันชื้นให้ด้วย ซึ่งข้างหลังนะคะเขาก็บอกให้ทานวันละ1ช้อนนะคะ กระปุกนี้มีทั้งหมด 100 กรัมนะคะ มินซื้อมาในเพจนะคะของเขาในราคา 450 บาทนะคะ ซึ่งรวมส่งฟรีแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการทานนะคะ เขาก็บอกว่าทานได้ทั้ง 3 แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชงกับน้ำดื่มก็ได้ หรือว่าจะทานเพียวๆก็ได้ หรือว่าจะทานคู่กับอาหารก็ได้นะคะ รสชาติจะเป็นรสเปรี้ยวนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี แล้วก็ไม่มีรสคาวเลยค่ะ ซึ่งตอนที่มีสั่งซื้อนะคะมาเนี่ย ทางแบรนด์เขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้ทางแชทนะคะมาว่าเป็นกลูต้าสูตรเปลี่ยนสี สกัดจากยีสต์ธรรมชาติ ช่วยเปลี่ยนสีผิวให้ขาวกระจ่างใส เหมาะมากๆกับคนที่ดำกรรมพันธุ์ มีผิวไม่แดด มีผิวไวต่อแดด สีผิวไม่สม่ำเสมอ เป็นคนที่ขาวยาก หรือว่าเป็นคนที่ดื้อยาค่ะ ซึ่งในภาพแบนเนอร์ของร้านนี้นะคะ เขาก็บอกให้กินวันละถึง 4 ช้อนเลย ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ เปลี่ยนสีผิวมาแล้วมากกว่า 1 ล้านกระปุกเลยทีเดียวนะคะ และคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ที่เขาให้ทางแชทเนี่ยเขาก็บอกให้ทานคู่กับวิตามินซีนะคะ วิตามินซีคู่กับกลูต้าเนี่ยก็จะเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงของสีผิวไวขึ้นคูณ 2 เลย ด้วยวิตามินซีธรรมชาติที่สกัดมาจากผลไม้ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย เป็นแบบผงชงดื่มนะคะ ซึ่งกลูต้าตัวนี้ก็เป็นแบบผงชงดื่มเหมือนกัน ร่างกายจะดูดซึมและละลายได้ไวกว่าแบบเม็ด แบบเม็ดจะต้องละลายก่อนนะคะ ร่างกายถึงจะดูดซึมค่ะ ซึ่งข้อมูลเมื่อกี้นะคะก็เป็นข้อมูลของทางแบรนด์ที่เขาให้มาทางแชทนะคะ โดยส่วนตัวมีนเองจะทานวันละ1ช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็ชงกับน้ำเปล่า ดื่มในตอนเช้าเลย ตอนที่ท้องว่างเนี่ยแหละ แล้วก็ตอนที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยกินวิตามินซีอึนดันหลังอาหารเช้าตามปกติได้เลยค่ะ ซึ่งมีนนะคะทานมาแล้วเกือบเดือนเลย เห็นเหลือเยอะๆแบบนี้เพราะว่าทานแค่วันละ1ช้อนพูนๆเองนะคะ ทานต่อเนื่องกันเลย สังเกตว่าผิวมันไม่ได้คล้ำลงเวลาเราไปโดนแดดนะคะ มันเป็นตัวเสริมที่เวลาเราทานวิตามินซี อาจจะไม่ได้แบบขาวโอโม่มาก เพราะว่าเดิมทีมินก็เป็นคนขาวอยู่แล้วนะคะ แต่แค่แบบรู้สึกว่าอยากกิน เพราะว่าไม่อยากให้มันรู้สึก ไปโดนแดดแล้วคล้ำลงก็พอค่ะ ความเห็นมินว่าตัวนี้มันมีความคุ้มค่าในราคา 450 บาทนะคะ พร้อมแบบได้ส่งฟรีด้วย ในปริมาณแอลกลูตาต่อช้อนนี่ถึง 250 มิลลิกรัม ซึ่งมินดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตของแบรนด์อื่นๆเนี่ย ปริมาณแอลกลูตาไทโอนของเขาก็ประมาณราวๆ 250 มิลลิกรัมเหมือนกันนะคะ ก็ทานคู่กับวิตามินซีอึนดันแล้วก็รู้สึกโอเคมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้สกัดจากยีสต์ธรรมชาติด้วย ไม่น่าจะมีอันตรายอะไร เพราะว่าเขาก็มีเลขอย.อยู่ มีนทานต่อเนื่องกันเป็นเดือนนะคะ ก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าหมดแล้วก็น่าจะทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่างที่มีนเคยบอกเสมอว่าอาหารเสริมมันก็เป็นแค่เพียงตัวเสริม มันไม่ได้มีสรรพคุณรักษาโรคใดๆนะคะ เราควรทานอาหารหลักที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียดนะคะ เราก็มีสุขภาพที่ดีภายใน ส่งผลมาถึงภายนอกได้ค่ะ สำหรับวันนี้มีนต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมว่าถ้าชอบคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ หรือใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดให้มีนหน่อยนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ